สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ เฉพาะการงานเป็นหลักเลยนะว่าในปี 2566 นี้ การงานของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร เราจะมาเช็คกันทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าการงานของคุณในปี 2566 นี้จะมีทิศทางจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะปีนี้นะคะจะเป็นปีที่คุณจะมีโอกาสเข้ามามากขึ้น จะมีตัวเลือกมากขึ้นนะจะมีสิ่งที่จะมาทำให้คุณต้องตัดสินใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเล็กหรือการตัดสินใจใหญ่ๆนะคะ จะมีอะไรมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณนะจนบางครั้งเนี่ยมันทำให้คุณลังเลเลือกไม่ถูก จะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว และถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรยกย้ายมาอยู่ในราศีเมษคือมาอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค คุณจะมีโอกาสตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น คุณจะมีเกณฑ์เลือกในสิ่งที่มันจะนำพาชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีของคุณจะเป็นปีที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่เป็น พนักงานระดับที่เรียกว่าไม่ได้สูงมากนักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไต่เต้าขึ้นมาแล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับตัวเอง ขยับขยายตัวเอง จะมีโอกาสทางการงานและมีโอกาสทางการเงินมากขึ้น ท่านใดนะที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานอยู่แล้ว ตำแหน่งอาจจะไม่ได้ขยับ อาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยน แต่มันจะมีในเรื่องของจ็อบเสริมจ็อบพิเศษ งานนอกที่มีเข้ามาให้คุณได้หยิบได้จับได้ทำโอกาสจากคนรอบข้างรวมถึงชื่อเสียงที่มันจะมากขึ้น ความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมีเพิ่มมากขึ้น นี่ค่ะเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นหยิบจับทำอะไร ก็มีความเฮงมีความสำเร็จอยู่ในตัวนะคะเฮงปังมากขึ้นในปีนี้คุณจะได้เปิดหน้างานใหม่คุณจะได้ลงทุนเพิ่มคุณจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับงานมากขึ้นด้วยนะคะมันไม่เพียงแต่ว่าจะหาเงินจากสิ่งที่คุณทำเพียงอย่างเดียวนะแต่คุณได้นำเงินมาทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่คือการลงทุนในงานการรีโนเวทร้านการปรับปรุงร้านแต่งออฟฟิศให้สวยขึ้นนะคะคือมีการใช้เงินไปกับงานไปกับบริบทรอบข้างด้วยได้ทำอะไรแปลกใหม่ได้เจอสิ่งที่ชอบได้เจอสิ่งที่ใช่ใครที่มีอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ทำธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของร้านค้านะคะตรงนี้จะเปิดกว้างมากๆสำหรับตัวคุณคุณจะได้หยิบจับทำหลายสิ่งหลายอย่างโอกาสจะเข้ามาเยอะเลยทีเดียวได้เปิดหน้างานใหม่ๆได้เจอช่องทางใหม่ๆได้เจอหุ้นส่วนได้เจอคู่ค้าใหม่ๆนะคะจะมีคนยอมรับนะคะจะมีคนให้เครดิตที่ดีต่อตัวคุณมากขึ้นเป็นจังหวะที่คุณจะพบปะเจอผู้คนมากขึ้นดวงชะตาจะเปิดมากขึ้นนั่นเองส่วนชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะแน่นอนว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนอยู่เป็น backup เป็นเบื้องหลังให้กับคุณนะคะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยบางทีคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่น่าจะช่วยเหลือเราไม่น่าจะ support เราไปไปมาๆเขาช่วยเหลือนะคนที่คุณไม่คาดคิดเขาช่วยเหลือนะคะในปีนี้นะคะให้โอกาสกับคุณและไม่พอเท่านั้นค่ะชาวมีนมีโอกาสได้หยิบจับงานแปลกๆด้วยนะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมงานใดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจะมีมุมที่ดีมากขึ้นนะคะเพราะอะไรเพราะดาวมฤตยูจะทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะหมายถึง การติดต่อการสื่อสารการเดินทางดาวมฤตยูเป็นดาวของเทคโนโลยีนวัตกรรมเป็นดาวของสิ่งใหม่ในช่วงปี 2566 คุณจะได้พบปะผู้คนคนจะได้ประสานงานกับผู้คนมากขึ้นงานเกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับ ทางไกลทางต่างประเทศจะมีมุมที่ดีนวัตกรรมเทคโนโลยีการซื้อมาขายไปจะมีความคล่องตัวนะแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้พบเจอนั่นก็คือการมีปัญหากับคนอันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานในสายอาชีพใดเรื่องคนมันหนีไม่พ้นจริงๆนะคะชาวมีนจะเจอคนอิจฉาคนริษยาคนหมั่นไส้หรือบางทีจะเจอคนที่คอยขัดแข้งขัดขาถ้าคุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยจะเจอกับการเปรียบเทียบด้วยนะคะเพิ่มมาให้เลยจะเจอกับการเปรียบเทียบโดยที่คุณไม่ได้อยากจะแข่งขันไม่ได้อยากเปรียบเทียบแต่ก็มีคนเอาคุณไปแข่งขันเอาคุณไปเปรียบเทียบอยู่ดีนะคะแม้แต่คนที่ไม่ใช่หัวหน้างานนะโดยปกติแล้วจะเป็นลักษณะที่โอเคหัวหน้างานจะคอยดูผลงานของพนักงานทุกคนใครทำดีอ่ะโอเคจะคัดคนนั้นมาให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าแม้แต่คนที่ไม่ใช่หัวหน้างานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้คอยจับผิดคอยเพ่งเล็งคือคุณจะตกเป็นเป้าสายตาประมาณนั้นเลยนะคะเอ๊ะพอทำแบบนี้ได้ดีหน่อยเอาเราไปติฉินนินทาพอเราทำแย่คอยซ้ำเติมลักษณะนี้จะเจอบ่อยมากในปี 2566 เพราะอะไรอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เลยค่ะดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะ มันจะมีปัญหากับคนนะคะสหัชชะคือเพื่อนฝูงคนรอบข้างมิตรสหายมีเกณฑ์ที่จากคนที่เคยเป็นมิตรจะกลายเป็นศัตรูด้วยนะคะฟังดูอาจจะน่ากลัวหน่อยนะแต่ว่าเวลาเราพยากรณ์เราก็ต้องบอกตามความเป็นจริงว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะคะแต่ว่าพอคุณได้ยินได้ฟังแล้วก็ระมัดระวังหน่อยก็ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยในปีนี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปมีไอเดียอะไรเจ๋งๆนะคะมี ความคิดแปลกใหม่อะไรดีๆอย่าเพิ่งบอกใครถ้าเก็บเป็นความลับได้ก็ให้เก็บแล้วค่อยมาเปิดตุ้มทีเดียวตอนที่ต้องการจะเสนอต้องการที่จะ โชว์หรือว่า present ตัวเองออกมาจะดีกว่านะคะปีนี้เนี่ยเรื่องของคนเนี่ยหนักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะอาจจะมีการขัดผลประโยชน์กันในกลุ่มในเครือญาตินะคะหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนของคุณก็ตามแต่นะคะเป็นปีที่เหนื่อยอีกปีหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมีนความรับผิดชอบสูงมากขึ้นนะคะแต่ก็มาพร้อมกับผลตอบแทนที่มันสูงมากขึ้นนะคะปีนี้จะต้องใช้ความรู้ใช้ความถนัดของตัวเองในการสร้างสรรค์เงินดาวพระพฤหัสเป็นดาวกัมมะโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความรู้งานใดที่เกี่ยวข้องกับความรู้เกี่ยวข้องกับวิชาการการวิจัยห้องแลบแพทย์พยาบาลสาธารณสุขนะงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการทนายความแบบนี้ก็ได้นะคะจะมีมุมที่ดีและราบรื่นมากขึ้นหาเงินหาทองให้คุณได้มากขึ้นชาวมีนจะมีเกณฑ์ใช้ความรู้ใช้ความสามารถในการหาเงินแต่ก็อย่างที่บอกค่ะคุณก็จะตกเป็นที่เพ่งเล็งตกเป็นเป้าสายตานะคะในช่วงปลายปีคือช่วงเดือนตุลาคมปี 2566 ดาวพระราหูจะโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณอันนี้ยิ่งเห็นชัดเลยว่าจะมีคนอิจฉาริษยามีศัตรูมีคู่แข่งดาวพระราหูเป็นดาวของเงาเมื่อโคจรมาทับตัวเนี่ยมันบดบังตัวคุณมันทำให้คุณเครียดทำให้คุณหม่นหมองมากขึ้นมีคนมาคอยบั่นทอนความรู้สึกของคุณนะคะจะเป็นปีที่คุณเหนื่อยกับเรื่องของคนมากๆเลยแต่อีกแง่มุมหนึ่งดาวพระราหูก็ยังเป็นดาวของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยเมื่อโคจรมาทับตัวมันก็ยังมีมุมที่ดีนะในเรื่องของการเก็งกำไรการลงทุนในหุ้นกองทุนน้ำมันทองคำหรือแม้แต่การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคการถูกหวยรวยเบอร์แบบนี้ค่ะก็ยังมีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีมีนคะปีนี้เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอยต่อนั้นจะเกิดในช่วงเดือนมีนาเมษารอยต่อของการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงกันยาตุลานะคะก็อยากจะให้ใช้สติใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีตัวเลือกมาให้คุณได้เลือกมันจะมีเหตุการณ์มาให้คุณได้ตัดสินใจและปีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจร้านค้านะคะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่คุณจะเจอกับคู่แข่งที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง นะคะเจอกับคู่แข่งที่ค่อนข้างจะเก่งฉกาจเลยทีเดียวนะรวมถึงใครที่ทำงานประจำก็อาจจะมีการเปรียบเทียบอย่างที่สมัยบอกไปนะคะจะเจอคนที่เก่งจะเจอคนที่มีฝีมือจนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณต้องกระตุ้นตัวเองอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ประมาณนี้นะคะในปีนี้เนี่ยใครที่ทำงานบริษัทใครที่ทำงานหน่วยงานหรือองค์กรอาจจะมีการรวบแผนกนะคะหรือว่ายุบบางส่วนที่ไม่จำเป็นมีการเปลี่ยนแปลงภายในระบบภายในองค์กรของคุณนะคะและขอแทรกเรื่องการเงินสักนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนปีนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะเพราะว่าดาวพระราหูเองโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะแล้วพอ 17 ตุลาก็จะโยกย้ายมาทับเนื้อทับตัวคุณนะคะก่อเกิดรายจ่ายก่อเกิดกิเลสตลอดทั้งปีนะมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะมีเกณฑ์อยากได้ทรัพย์สินมีเกณฑ์อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์อยากเป็นนายตัวเองอยากลงทุนเพิ่มอยากทำสิ่งนั้นเพิ่มอยากทำสิ่งนี้เพิ่มคือกิเลสค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นชาวมีนมีกิเลสได้ไหมมีได้ค่ะเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะมีได้แต่อย่ามากจนเกินไปและต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะใช้สติใช้ความรู้ใช้ความสามารถอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางผิดกฎผิดเกณฑ์หรือทุจริตจะดีที่สุดค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ